เข้าเมืองไม่เห็นหรอกูเข้าไม่ได้เข้าเมืองมากี่วันแล้วไอ้เหี้ย ผมมันไม่รู้ว่าย้ายไปไหนโลผาดยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่แต่รู้ว่าไอเวทโดนลำในกลุ่มอะแค่นั้นแหละ ผมก็ไม่รู้เรื่องเรียวพงโอภาสย้ายไปไหนหรอกผมไม่ได้ถามว่ามันย้ายไปไหนกันเพราะผมไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้ติดต่อกันในเมือง ผมไม่ได้ถามใครไงผมก็เลยไม่ได้คุยไม่รู้เรื่อง แต่โดนลำยับเลยตอนเนี้ยไอวงไอเวทผมไม่รู้โดนลำเรื่องอะไรคำพูดอะไรก็ไม่รู้ อ้าวอย่าทำเป็นไม่รู้ก็กูไม่รู้ไอ้สัตว์ก็กูไม่ได้คุยกับมึงคิดว่ากูคุยกับแก๊งกูมากบ้างไอ้สัตว์ไก่เวทกูยังไม่คุยเลย กูเพิ่งมาคุยกับมันเนี่ยตอนกูถามว่ามันโดนลำเรื่องอะไรแค่นั้นน่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไอ้สัตว์กูยังโดนเลย กูยังโดนเลยไอ้เหี้ย กูยังงงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังงงอยู่เลยไอ้สัตว์ว่าโดนเรื่องอะไรกันเนี่ย แฟนพี่สวยพ่อมาแฟนพี่สวยไม่มีมึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยอามึงเออปะเนี่ย ไอ้เหี้ยบอกกูรู้บอกกูไม่รู้กูบอกกูเสแสร้งอ่ะกูไม่รู้ว่ากูไม่รู้ไอ้เหี้ยก็กูไม่รู้จริงๆอ่ะ กูจะรู้ได้ไงอ่ะ แจ็คมัน stream ค่ายแดงครับแจ็คมัน stream ค่ายแดงไง เนี่ย
เงียบก่อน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 ขอร้องขอร้องเงียบก่อนเงียบก่อน
เนี่ย stream ค่ายแดง กำลังมีที่ไปเขาว่า เอาผมพูดตรงๆผมมาเปิดประเทศเองก็จริงแต่ว่าผมมันไม่ใช่ประเทศผมเองผมโดยตรงมีทีมงานที่ทำให้ผมอยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่ได้ไปประจำที่นั่นผมแค่ไป เล่นเผื่ออะไรที่นั่นเฉยๆผมไม่ได้ไปประจำเข้าใจไหมผมไม่ได้ประจำอยู่แล้วผมก็ไปเล่นของผมไก่เวทอะไรอย่างนี้ ผมก็ไปเล่นอย่างนั้นอยู่แล้วผมไม่ได้บอกผมไม่เคยได้เอ่ยปากว่าผมจะเอาเรียวผาดลงไปนะผมไม่ได้บอกเอาเรียวผาดไปด้วย เอาก็มีนายทุนก็เรื่องจริงไงครับกูก็คงไม่มีตังค์อะน้ำหน้าของกูยังกูไม่มีตังค์อะ กูไม่มีตังค์กูกล้าพูดแล้วกูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์แล้วเพราะเขาทำให้ เขามาจ้างกูเขาให้เงินกู กูรับเงินแบบชิวๆแค่นั้น กูรับเงินชิวๆแล้วเอาแล้วกูถามหน่อยก็ยังดีกว่ากูมานั่ง stream ให้พวกมึงด่าเล่นๆโดยที่กูไม่ทำเหี้ยเลยชีวิตกูแม่งไม่มีความโตไม่มีการเหี้ยอะไรต่อไปอ่ะพอกูไปหางานทำแม่งบอกว่ากูแม่งมีที่ไปไม่รู้ที่มาบอกกูมีวัวลืมตีนอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูงั้นกูไม่ต้องหาตังค์แล้วแหละชีวิตเนี้ยไอ้เหี้ยนั่ง stream โง่ๆพวกมึงด่าใน YouTube กันเล่นๆอ่ะชีวิตเนี้ยไอ้เหี้ย พอกูจะหาตังค์เพื่อกูจะได้อยู่จุดตรงเนี้ยได้นานที่สุดกูอยู่จุดตรงเนี้ยเพื่อให้ได้อยู่กับคนที่กูอยากเล่นด้วยมากที่สุดอ่ะไอ้เหี้ยกลับบอกมองกูว่ากูเป็นคนนั้นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเรื่องของมึงอ่ะกูก็นั่งเล่นเหี้ยของกูชิวๆแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ต้องมานั่งเล่นแล้วเกม ไอ้เหี้ย ความรู้สึกแบบข้างนอกอย่างเดียวอ่ะ เปิดประเทศใหม่แล้วหนีลุงอ่ะมึงก็ปัญญาอ่อนเนี่ยมึงก็ปัญญาอ่อนตามไม่ใช่พวกนั้นอ่ะ กูไม่เคยพูดเลยว่ากูจะเอา Leopard ไปด้วยไอ้เหี้ยกูไม่เคยพูดนะกูไม่เคยพูดเลยสักครั้งกูเปิดประเทศเองกูไม่ได้บอกว่าเอ้ยกูไปแล้วนะเปิดประเทศเองกูก็ไปเล่นของกูชิวๆไอ้เหี้ยเล่นของกูกูก็แบบว่าได้มีแบบ รายได้รายจ่ายมันดีไม่ดีกูก็ไม่รู้หรอกไอ้สัตว์กูไม่เคยว่ากูไม่เคยพูดว่ากูแบบ เอ้ยไปแล้วนะประเทศกูเปิดเองเว้ยประจำดีกว่า Leopard ไปเว้ยกูไม่ได้พูดเลยไอ้สัตว์ กูไม่เคยพูดเลยซ้ำว่ากูจะไปลงแก๊งกูอาจจะเป็นคนธรรมดาก็ได้กูอาจจะไปเป็นตำรวจก็ได้ แค่นั้น มึงอะคิดกันไปเองไอ้เหี้ยคิดกันไปเองเออเองไอ้สัตว์บอกว่ากูทิ้งลุงทิ้งนั่นทิ้งลุงทิ้งนั่นทิ้งไปเรื่อยอะ กูทิ้งไปนานแล้วถ้ากูทิ้งอะไอ้เหี้ยกูคงไม่มาทิ้งตอนนี้หรอก มีแต่พวกมึงอะบอกให้กูทิ้งเวน ให้กูเป็นคนเหี้ย
บ่นไรครับพี่
อ้าวมึงไม่ฟังหรือไงล่ะ ถ้าทิ้งคนดูอะกูยอมรับอ่ะทิ้งคนดูกูยอมรับแต่ทิ้งลุงอะกูไม่ยอมรับ อ่ะ แต่เรื่องพวกแก๊งย้ายแก๊งไอ้เวทอะไรเงี้ยต้องไม่ถามเวทผมไม่รู้อันนั้นผมไม่ได้ถามน้องว่ามันจะไปไหนแต่ผมบอกมาแล้วว่า ผมอะได้หมดแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้จริงจังกับ FiveM แล้วผมเพราะว่าประเทศเนี่ยผมอาจจะไปเล่นแวบแวบหนึ่งแล้วผมก็ออกมาเล่นเกมข้างนอกคู่ผมอะอยากเล่นเกมข้างนอกมากกว่าผม รู้สึกว่า ผมเล่นเกมข้างนอกผมไม่เครียดอะ ผมไม่เครียดมากเล่นเกม FiveM อะเล่น FiveM แล้วยิ่งเครียดอะเจอคนข้างนอกประสาทจะแดกอีกไอ้เหี้ยโยงกูไปนั่นไปนี่ โยงกูไม่หายเลยอะ อ้าวทิ้งคนดูกูยอมรับ อ่ะกูไม่ได้รวยมีคนทำให้กู พูดจริง ถ้ากูอยู่เฉยๆอะกูอยู่ไม่ได้แล้วกูตรงกูจะไปแล้วกูจริงๆกูจะไปนานแล้วมึงไม่ใช่ถามพีเอสเลยมึงถามพีเอสเลยกูบอกว่ากูจะไปทำงานข้างนอกแล้วแต่กูไม่ได้บอกว่ากูทำอะไรอ่ะ กูจะไปนานละ กูไปนานแล้วกูอยู่ไม่ได้ กูอยู่ไม่ได้จริงๆเพราะว่ากูว่าถ้ากู stream อย่างเดียวอ่ะแต่พอกูหาอะไรมาทำของกูอะไรเงี้ย กูนั่งโดนด่าอ่ะกูโดนด่า ไม่รู้ว่าไอ้เว็บมันจะย้ายไปไหนผมไม่ได้ถามมันไอ้เว็บมันไม่ได้บอกว่าย้ายหรอก เงินเดือนที่แล้วได้ยังไม่ได้ครับไม่ถึงยอด เอาพูดจริงไม่ได้บอกว่ามาลงมาลำอะไรอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยกูพูดความจริง มึงไม่ชอบเหรอวะ กูถามเยอะมึงไม่ชอบกูมึงไม่ชอบกูในเวอร์ชันที่แบบว่าเอ้ยกูมีความสุขเหรอวะเล่นที่อะไรก็มีความสุขไอ้เหี้ยให้กูนั่งหมกมุ่นอยู่ใน FiveM ชีวิตอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นมึงไม่ชอบมึงชอบเหรอวะ นั่งดึงกูอยู่ในการอยู่แต่ FiveM อ่ะ คนอื่นเล่นเกมนอกมึงชอบแบบไหนครับ กูก็ไม่สนใจไอ้เรื่องเนี้ยเฉยๆแล้วกูก็เฉยๆแล้วเออกูแบบว่าเออแบบลอยเวทมาอะไรอย่างเงี้ยแม่งโยงมากูอีกไอ้สัตว์ แม่งบอกว่า อันนี้พูดจริงนะแม่งบอกว่ากูขายหนังไก่แล้วไม่รอดมึงรู้แม่แล้วกูพูดจริงมึงไปฟังมาจากไหนมึงรู้ความจริงเปล่าที่กูเลิกทำอ่ะ กูไม่ได้เลิกทำเพราะกูขายไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์มึงก็เห็นทนโทอยู่ไอ้สัตว์กูขายได้แต่กูเลิกทำเพราะอะไรกูไม่บอกกูไม่แค่ไม่บอกมึงเฉยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูขายได้ตั้ง3ล็อต4 ล็อตไอ้เหี้ยกูแค่ไม่ขาย
ชอบครับ ฟันเหลืองดี
เอาเหี้ยแล้วครับไม่ใช่กูครับ กูแค่ไม่ขายเสื้อกูก็ไม่ทำต่อกูแค่ไม่ขายกูแค่อยากลองกูก็พูดอยู่ว่าตอนกูทำอ่ะกูบอกกูแค่อยากลองทำว่าเออแบบเขาชอบแนวเหมือนกูไหมกูก็ทำไปแล้ว คนก็ชอบกันกูบางคนก็ไม่ชอบกันอ่ะกูก็เลิกทำเพราะว่ากูไม่อยากทำเพราะว่าคนไม่ได้ใช้ตรงเดียวกับกู กูก็เลิกทำแล้วกูผิดอะไรกูลองทำกูบอกลองทำกูไม่ได้ทำแบบจริงจัง เออหนังไก่กูเลิกทำเพราะว่ากูมีปัญหาภายในแต่กูไม่เอามาพูด กูเอามาพูดที่ไหนอะ ไอ้เหี้ยใครเอามาพูดกูก็ไม่รู้หรอกแต่กูไม่เคยเอามาพูดอะเรื่องภายในอะเคยเห็นกูเอามาพูดไหมล่ะถ้าเอามาพูดกูก็บอกว่ากูเป็นคนเหี้ยแบบกูขายเพื่อนอีก มึงว่าปัญญาอ่อนปะ เอ้ยกูไม่แค่ไม่อยากพูดเฉยๆกูแค่เป็นคนไม่อยากพูดกูไม่ชอบให้ร้ายใครอ่ะ มึงคิดว่าหนังไก่กูขายไม่ได้อะกูขายได้ตลอดอะ แต่กูเลิกทำเพราะกูมีเหตุผลของกูนั่นแหละ น่ะไปไอเจสอีกแล้วไปไอเจสอีกแล้วน่ะเวลาไปเจสอีกแล้วไอเจสก็ฮาร่ามกูอีก แจ็ค stream คนดู 5,000 ถึงไม่เชื่อหรอก อุ้ย บ้างวะเฮียนั่งเล่น Roblox เลยกูขอไปแล้วผมขอไปแล้วทุกคนเดี๋ยว ผมขอไปแล้วแต่ว่าผมยัง stream ไม่ได้อ่ะไปติดตามผมช่องนี้ได้ไหมล่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมรอผม stream ได้ประมาณพรุ่งนี้แหละผม stream ได้อะ ไปนั่งเล่น Roblox ใน YouTube ด้วยไอ้เหี้ยชิวๆ คลิปใต้อะ คลิปสั้นก็พยายามทำอยู่นะแต่ว่า ไม่รู้จะเอาช็อตไหน เดือนนึงแล้วตลอดแล้วอย่าง <laughs> อย่างนี้มา ใช่ ผมโดนผู้ใหญ่สอนมาแล้วตอนแรกผมอะไม่กล้าทำอะไรเลยผมอยู่แค่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยจุดเดียว แล้วผมโดนผู้ใหญ่สอนมาว่ามึงควรเอาตัวเองรอดก่อนแล้วค่อยให้มึงไปค่อยไปช่วยเหลือคนอื่นก็อารมณ์ถ้ากูพูดจริงๆก็กูอยากสานฝันตัวเองบ้างอะแค่นั้นแหละ ที่กูทำหลายๆอย่างอะกูไม่ได้ทำเพราะว่ากูหนีใครงั้นอะกูทำเป็นกิจกูทำแบบว่าเหมือนเป็นงานเขาเรียกว่างานอะไรวะ งานเสริมงานอดิเรกเหรอหรือว่างานอะไรวะ ประมาณนั้นแหละที่กูทำอะ กูทำเพื่อกูจะอยู่พวกมึงนานๆอะไอ้เหี้ย แต่มึงแบบเหมือนแบบกูไม่เคยเกลียดใครนะแต่ไม่มีแต่คนเกลียดกูวะไอ้เหี้ยกูว่างงจัดเลยว่ะกูไปทำอะไรให้วะกูยังงงมากเลยตอนเนี้ย น่ะดังแรกแยกวงอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแยกวงอะไรครับ แยกวงยังไงครับ ไอ้เวทก็เป็น JK ไอ้พัดก็ JK กูไปแยกวงไหนอีกอะโอ้โหเอาอีกแล้วแยกวงอะไรอีกอะ มึงคิดว่ากูเป็นโหเคป๊อปดีดากอนหรือไง โอ้โหไอ้เหี้ยมันก็เป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวโดนส้นตีนไล่เหี้ยเนี่ย นั่งกดอีโมจิทั้งวันทั้งวี่อ่ะ ไม่เคยนะว่าเป็นโอ้พ่อมึงไอ้สัส งั้นให้กูเป็นคนเหี้ยกันทั้งนั้นอ่ะ เอาจังหวะเรื่องลงประเทศกับเรื่องเวทที่พูดในแก๊งเมื่อวานเป็นจุกปิดตลอดแล้วคิดอะไรเยอะสู้ๆคิดอะไรเยอะ นะ ผมไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วหรอกว่าผมแบบเห็นคนลำเยอะไง แต่เรื่อง Leopard ย้ายอะไรเงี้ยผมไม่รู้ถามผมไม่รู้มึงก็เห็นอยู่เวลากูเล่นกูก็บอกว่าไอเวทให้ไอเวทตัดสินใจไอเวทก็ไม่ได้บอกกูทุกเรื่องแต่กูก็ถามว่ามึงโดนลำเรื่องอะไรกูก็ถามมันเฉยๆว่าเออมึงโดนลำเรื่องอะไรกูอยากรู้เฉยๆว่ามันทำไมมันถึงโดนลำ นั่นแหละกูรู้แค่นั้นแหละ เพราะว่ากูไม่ได้เข้าเมืองกูนั่งดูบอลกับไอ้แจ็คช่องบินกูไม่นั่งดูแมนยูนั่งดูลิเวอร์พูลนั่งดูหงุดหงิดไทยกูนั่งดูหงุดหงิดลิเวอร์พูลอีกมาหงุดหงิดกับคนพวกเหี้ยนี่อีก โอ้โหมันล่ำผมมันล่ำเต็มผมเต็มระบบอยู่นะ มันล่ำผมเต็มระบบอยู่นะ YouTube อ่ะไม่มีใครว่าผมอะไรล่ะพี่ลองไปอ่านดูดิ แม่งล่ำผมยังเรื่องข้างนอกอ่ะ ไอ้เหี้ย เอาผมเต็มหมดเลยนะผมบอกให้ แม่งบอกว่าเปิดกับใครไม่เปิดเปิดไก่จุก และธุรกิจแม่งล่มจมหมดเลยโอ้โหดูแม่งพูดดิไอ้สัตว์ กูไม่ได้ชวนไอ้เวทชวนไอ้สัตว์ คนอย่างกูไม่มีหัวคิดว่าจะชวนไปใครหาชวนใครหรอก ไอ้เหี้ยโห YouTube มือที่สามกูไม่ใช่มือที่สามนะ ถ้ารู้เรื่องว่ากูขายเสื้อขายหนังไก่แล้วกูเลิกทำเนี่ยไม่ใช่มือที่สามนะผมว่าไม่ใช่นะไม่ผมไม่ใช่นะกูไม่ใช่แล้วในเรื่องคนในอ่ะไม่ชอบกูแต่นั่งดูกูแล้วรู้เรื่องของกูเนี่ยกูไม่ใช่หรอก กูไม่ใช่หรอกก็นั่งดูกูอยู่เนี่ยตอนเนี้ย รู้ทุกเรื่องอ่ะเรื่องเสื้อเรื่องหนังไก่เรื่องอะไรเงี้ยกูไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย เหมือนฉาบแช่งกูเกินไอ้เหี้ยควยเหมือนกูไม่สมควรที่จะทำงานกับใครอ่ะไอ้เหี้ย ก็จริงจังเกินชีวิตใน FiveM อ่ะไอ้เหี้ยควยก็ให้ กูได้ออกไป ทำธุรกิจอะไรข้างนอกกับเขาบ้างดิ ควยถ้ากู เล่น FiveM แล้วเงินเข้าบัญชีกูเดือนละแสนสองแสนเงี้ยกูว่ากูก็คงแบบมานั่งจริงจังให้อยู่หรอก กูนั่งจริงจังให้หรอกเนี่ย ตอนคุยไม่ตรงคือแล้วถ้าไม่เรื่องจะเปิดประเทศมาก่อนหน้านี้ก็ไม่ถึงมึงเอาจริงแม่งไกลเรื่องอะไรล่ะ กูเดี๋ยวนี้กูยอมรับว่ากู stream แบบว่า มาไปแบบกูไม่ได้เรียกร้อง sub จากใครนะกูนั่ง stream กูใครกดก็กดใครไม่กดก็กดอะไรเงี้ย แค่นั้นแหละกูไม่เคยไปนั่งเรียกร้องอะไรอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย มึงก็เอากูเกินไอ้เหี้ย พี่ก็เอากูหลายก็ด้วย เอากูเสียเลยอ่ะ ไปเล่นเกมว่ะไอ้เหี้ย เขาบอกให้มา FiveM ยุคนี้ผม พูดตรงนะผมไม่อินละเพราะว่าด้วยเหตุเพราะว่า ทั้งคนเล่นทั้งคนดูอ่ะมันไปมั่วซั่วไปแล้วมันไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้ต่อแบบ story อ่ะมันเป็นแบบ การเอาชนะทั้งชีวิตข้างนอกทั้งฐานะข้างนอกทั้งการกินการเที่ยอะไรการนอนเที่ยอะไรอ่ะมันวัดกันไปหมดแล้วตอนเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมรู้สึกว่าแต่ก่อนที่ผมมาอยู่ JK อ่ะเพราะว่าผมเล่นสนุกแล้วมันไม่มันคุยแบบมีปัญหากันในเกมแล้วมันไม่มีปัญหากันข้างนอกอ่ะน่ะคือ JK ที่ ผมเล่นสนุกอ่ะ แต่ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าคนดูมาใหม่มาเก่าอะไรแม่งเอาผมนัวจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย เอาผมนัวเกินเอากูนัวเกินไอ้เหี้ย ตอนกูบอกว่ากูอยู่แก๊งเลียวผ่าสร้างแก๊งเลียวผ่าไก่ไว้กูก็บอกว่ากูเลื้อนร้อยเหี้ยแม่งก็ไม่เข้าใจว่ากูเลื้อนยังไงเหี้ยแม่งด่ากูธุรกิจข้างนอกเรียบร้อยไอ้สัส แม่งเอ้ยอย่างงี้กูไปหานั่ง ไอ้นี่ดีกว่าวะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะแม่กูดีกว่าวะไอ้เหี้ยไม่โดนด่าไอ้สัสโดนแม่ด่าก็ยังดีเว้ย มีแค่คนเดียวด่าไอ้ เอาดีได้เตะบอลที่แค่ในวันนี้กูตีแบตกูยังวิ่งไม่ไหวเลยอ่ะ สร้างเรื่องพ่อมึงอะสร้างเรื่องหนีในเมืองตัวเองพ่อมึงอะไอ้เหี้ยมึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้สัส เคสไฟพร้อมลั่นอ่ะหาเล่นเกมอื่นนี่ผมก็เล่นเลยผมเล่นไปเรื่อย ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วอุ้ยเจอแล้วอุ้ยเจอแล้วอุ้ย
มาทำไหน
มาแล้ว
ป๊าป๊าเติมไหนเหรอคะ
ป๊าป๊า ดูแม่ป๊าป๊าดูมา
มึงไม่มึงรับเพื่อนกูยังเนี่ย